สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตขำกลิ้ง เมื่อ BLACKPINK เลียนแบบมีมยอดนิยมของแทยัง คลิปนี้มาส่องโมเมนต์ความน่ารักสดใสพร้อมความฮาของสาวๆ BLACKPINK ในคอนเสิร์ตล่าสุด ที่ดูเหมือนว่าสาวๆทั้ง 4 กำลังรอคอยการกลับมาของศิลปินรุ่นพี่แทยังวง Big Bang ตามรายงานจากสื่อ all kpop เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2022 กล่าวว่า สาวๆ BLACKPINK ได้ซ้อมซาวด์เช็คสำหรับทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์ก แน่นอนค่ะว่าพวกเธอเต็มไปด้วยพลังก่อนการแสดงหลักของพวกเธอ อย่างไรก็ตามในขณะที่บอกลาแฟนๆในรอบซาวด์เช็ค จีซูได้ตัดสินใจตะโกนเสียงร้องออกมา ซึ่งก็คือมีมยอดนิยมของแทยังนั่นเอง จากนั้นเจนนี่ก็เข้าร่วมแจมในขณะที่โรเซ่และลิซ่าระเบิดเสียงหัวเราะออกมา พร้อมเปลี่ยนสไตล์การทักทายแฟนๆในแบบแทยัง แน่นอนว่าเมื่อแฟนๆได้เห็นโมเมนต์นี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นโลกออนไลน์
여러분 Thank you.
และนี่ค่ะก็เป็นภาพโมเมนต์ในรอบซาวด์เช็คก่อนขึ้นในแสดงจริงของสาวๆ BLACKPINK ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ